สวัสดีครับที่สปอร์ตเจ็ดและ เอ เอส พี นะครับนำทุกท่านมาที่สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลนครนครปฐมนะครับชมการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับคู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับในส่วนของการบรรยายวันนี้มีคุณทันทัศน์วิริศมานนท์และผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับเอาครับเกมเริ่มครับ นครปฐมนะครับเจ้าถิ่นใน เสื้อสีน้ำเงินนะครับ เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้าย โดนกระแทกครับแล้วเข้าในมาจับลูกนี้ให้ครับแล้วออกมาขวาครับ มีพื้นที่แล้วคัตแบ็กกันมาโอ้โหได้ยิงแต่ว่าติดแล้วซ้ำอีกทีนึงก็ยังติดเซฟครับต้องสกัดไปก่อนยังไม่พ้นอันตรายยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับ
โอกาส ยิงสามครั้งซ้อนเลยตรงนี้ครับจิวัฒน์แปะกลับมาอาร์ซอยิงก่อนแล้วดูตรงนี้ครับ อีกทีหนึ่งโอ้ชนายุทธครับ ได้ใส่ด้วยซ้ายแต่ว่าบอลข้ามคานไปแบบน่าเสียดายเลยครับขู่นิดเดียวครับ
โอกาสทองถึงสามครั้งครับฝั่งอยุธยานี่ครับสกัดมาไม่ดีแล้วยังตามมาเก็บได้นะครับชนายุทธแต่ว่าจังหวะยิงนี่ข้ามคานออกไปเองทุ่มไกลเข้ามาเลยครับแล้วในโต้มงได้แถวสองแต่งบอลหนึ่งจังหวะครับแต่ว่ายังไม่ยิง ไหลมาลูกนี้ได้กดลูกนี้ก็ออกหลังไปเองครับ
ของทางณัฐนันท์เลยครับ คือข้างในมันแน่นไปหมดนะครับต้องหาเหลี่ยมแล้วก็ ย้อนกลับมาตรงนี้ครับให้ณัฐนันท์วิ่งมาใส่บอลมันติดใส่ก้อยออกไป
วุฒิศักดิ์ข้างในมี สองสาม คนแล้วนะครับแล้วตามช่องมาลูกนี้ตวัดตามน้ำมาโอ้โหลึกเกินไปครับ
ขึ้นทางซ้ายที่วุฒิศักดิ์แล้วดูลากมาตรงนี้ จ่ายมาโหตัดหลังมาเลยแล้วยิงตามน้ำมาของทางอาซาซอยเลยครับ
น่าจะลองยิงหรือเปล่าครับเซยะโคจิมะปัดลูกนี้ติดกำแพงแล้วฉลับ
ถือว่าได้ลุ้นนะครับตรงนี้ของทางเซียโคจิมะ ติดกำแพงเต็มๆเลยครับโดยทาง เชกินี่นะครับ
ออกมาที่อนุวัฒน์อนุวัฒน์นี่พอได้บอลเจอบีบเลยครับแล้วนี่ครับจ่ายเสียเอาละครับเจอบีบแล้วออสโดเนโต้กดลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ลองยิงไว้ก่อนเลยครับเนโต้ที่ตัวไหลมาฮาพินัทแล้วดูครับวิ่งมาใส่เลยครับโอ้โหอัดเต็มๆด้วยขวาบอลก็เหินข้ามคานไปครับ
นครปฐมโดยเรืองชัย ทุ่มมาออสวาโดเนโต้พลิก ทักษะครับไปต่อได้ไม่ออกเนโต้เข้าเขตโทษแล้วจ่ายยัดมายังมีครับที่เดนิสเนียบัสมาดักเอาไว้ได้
ลูกเก่งของเขาเลยครับเนโต้เอาตัวรอดในพื้นที่แคบได้ดีอยู่แล้วครับแล้วติดเครื่องมาสุดเส้นตรงนี้แล้วหักเข้ามาแต่ว่าเนียบราสเองก็มาตามประกบใน พื้นที่ของที่ธีรพัฒน์ลาบุตรต้องรับผิดชอบไว้ได้นะครับ
ไม่ให้ครับธีรพัฒน์ให้อาซาซอยอาซาซอยแทงมาเล่นแล้วเจอตัดลูกนี้ครับทัชพลแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยได้เปรียบเอาละครับโอ้โหยิงลูกนี้เซยะแล้วบอลยังไม่อันตรายแล้วก็ตกมาลูกเตะสกัดไปก่อนครับโอ้โห ดูอีกครั้งครับจังหวะกระดก ติดเซฟครับเซยะโคจิมะแล้วซ้ำอีกทีโดยอาซาซอยครับมีอนุกรคุมเส้นอยู่ เซยะโคจิมะบอมเข้ามาลูกนี้ ลึกแล้วโอ้โหถึงบอลก่อนครับ
จังหวะแรกดูจังหวะที่เปิดมาครับได้ลุ้นเลยครับ แต่ว่าออกมารับได้ทันแล้วก็มีจังหวะปะทะของผู้เล่นอยุธยาเลยครับที่มาเข้าชาร์จใส่
ออสวาโดเนโตจับยาวยังแก้ได้อัชนัน แล้วบวกกันลูกนี้ใบอะไรครับใบเหลืองครับ
อันเบี้ยสำริดรับไปครับทางฝั่งนครปฐมจังหวะแตะแล้วแตะยาเราพยายามจะไปแย่งบอลแต่สุดท้ายก็ไปเปิดปุ่มใส่ทางทัชพลเลยครับ
ก่อนทุ่มไกลเข้าไปในกรอบเขตโทษ เสยต่อได้ครับเชจินี่แต่ว่าไม่ดี นครปฐมเก็บได้นะครับ เอาแล้วต่อมาได้ลูกนี้แทงมา กลายเป็นมาตั้งเชจินี่กดลูกนี้โอ้โหต้องทุบทิ้งออกไปครับ โอ้โหได้ยิงลูกนี้ยิงมันเท้าจริงๆครับเชจินี่
เป็นกองหลังที่ดียิงได้ดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยครับแปะเราสุดท้ายมาเข้าทางชิจินี่ได้ยิงโอ้โห super save เลยครับ ทาง โสพลวิทย์นะครับ ดูครับโอ้โหบอลฉลับด้วยครับ
เข้ากลางมาทัชพลเจอบีบแล้วเสียบอลเอาละครับอาทิตย์เบิกอาทิตย์เบิกติดเครื่องอาทิตย์เบิกไม่มีใครลองกดลูกนี้ก็รับเข้าซองครับ ทางโสพลวิทย์
ลากมาได้ยิงก็ลองส่องเลยเลยครับอาทิตย์เบิกไม่มีใครเข้าประกบครับเลือกกดเลยครับบอลตกพื้นแต่ว่ารับสบายเลยครับทางโสพลวิทย์รักญาติบอลมันไม่ได้หนีตัวเท่าไหร่ครับ
ยาวมา ออสวาโดเนโตเจอสองครับจะฝ่าไงออสวาโดเนโตแหวกไปดื้อๆครับโอ้โหเข้าเขตโทษย้อนมาลูกนี้ตั้งป้อมอภินัทยิงมีฉลับ แล้วบอลออกหลัง เรื่องชัยบอมมา เชจินี่ยังไม่ลงแต่ว่าเสยต่อได้ออกมาตัดบอลก่อนครับทางโสพลวิทย์ แล้วออสวาโดเนโตหัวออกมาลูกนี้ ข้ามคานออกไปครับ
เป็นจังหวะที่ได้ลุ้นเหมือนกันตรงนี้โอ้โหแต่โสพลวิทย์ออกมาเร็วครับจังหวะสองครับเนโต้ยิงเลยครับแต่ว่ากดไม่ลงบอลข้ามคานไปครับต้องชมตรงนี้ครับโสพลวิทย์ออกมาตัดได้ดีครับแต่ตรงนี้ยิงแล้วมันเป็นเท้าขวาด้วยครับ ไม่ถนัดเลยครับทำให้ control บอลอาจจะไม่แม่นเท่าเท้าซ้ายเลยครับ
ไปข้างหน้าแล้วครับอ้าวแต่ว่ายังดักกันมาได้ไซยะโคจิมะสกิดมาแต่ว่ายังมีตัวซ้อนโดยสุพจน์ยังไม่พ้นอันตรายจิรวัตรจิรวัตรไปสุดเส้นแล้วหักกลับมายิงลูกนี้โอ้โห
ดูตรงนี้ครับลากมาแล้วหักกลับมา ยิงแบบไม่ต้องจับเลยแต่ว่าบอลมันโดนไม่เต็มเลยครับแล้วก็กลายไปว่ามันหลุดออกหลังไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ นี่นะครับยืนยันนะครับเปลี่ยนสองตำแหน่ง
สัจพร เปิดมุมมาลูกนี้ ได้โคครับ ทางสุพจน์นะครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไป
เสาแรกครับโอ้โหวิ่งมา สลัดตัวประกบได้ตรงนี้ไม่มีใครมาประกบเลยครับโอ้โหแล้วก็ได้โขกแต่ว่าบอลที่เช็ดเนี่ยมันบางไปครับ
นครปฐมเริ่มที่จะเก็บบอลได้มากขึ้นครับ สัจพรสัจพรเข้าขวาแล้ว งัดมาลูกนี้
โอ้โหน่าเสียดายเลยครับตรงนี้สัจพร ทุ่มสุวรรณโยกมาเราเข้าขวาได้เรายิงตรงนี้ครับบอลย้อยๆ โอ้โห ดูว่าเหมือนเช็ดคันหรือเปล่าครับ นิดเดียวครับตรงนี้ครับเมื่อเอาทางโคมาเซกลงมาทำให้อาร์ซอยก็มีพื้นที่ในการเล่นได้มากขึ้นครับ
เป็นบอลทุ่มนะครับทุ่มมาวุฒิศักดิ์ จะเทิร์นหนีครับอาซาซอยไปได้อาซาซอยหักกลับมามีพื้นที่ครับสไลด์กดลูกนี้โอ้โหยิงหักข้อเกินไปครับหลุดออกหลังไปเอง
ไม่ทันขัดคำเลยครับอาซอยแหวกหนีมาได้สองกันแล้วหักกลับมาสารุได้ยิงเสาแรกครับโอ้โหน้ำหนักดีทางยังไม่ได้ครับตรงนี้ คิดนานแล้วครับจะลงมาแทนสัจพรตุ้มสุวรรณ แนวรุกชาว ไลบีเรียครับ
บวกกับณัฐนันท์บอลยังลอยอยู่ ชีตนาจับบอลยาวไปอ้าวแล้วโอ้โหไปกักกันเองยังดีมีตัวซ้อนโดยอนุวัฒน์อนุวัฒน์เคลียร์ออกมาแต่ว่ามีผู้เล่นเจ็บครับอ้าว เป็นชีตนานะครับโอ้โหเพิ่งลงมาใหม่ด้วย
อาจจะเป็นการเจ็บเองด้วยครับเนี่ยเฟอร์ทัสมาตรงนี้แล้ว จอดสปรินต์ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ปรับเปลี่ยนแล้วครับคิดหน้าออกแล้วส่งทางศิริศักดิ์ลงเล่นแทน
โชคร้ายครับทางชีตนา อาทิตย์เบิร์กแทงมาที่ออสวาโดเนโต้ตวัดตามน้ำแต่ว่ายังเจอเดนนิสเนียบาสกัดออกไป
ตรงนี้ก่อนครับอาทิตย์เบิร์กให้มาที่เนโต้แต่ว่ายังติดทางเดนิสเนียบราสครับ ถือว่ามาซ้อนได้ทันเวลาเลยครับ
จิรวัตรพาขึ้นมา พาลงไปหนึ่งครับจิรวัตรทางขวาให้มาสรายุทธเข้าเขตโทษโอ้โหมีตัวดักเอาไว้
ความเร็วหรูจัดจ้านมากๆจิรวัตรแล้วดูครับให้มาตรงนี้เปิดมาได้เสียเลยครับโอ้โหแต่ด่านได้ได้ผ่านหน้ามาได้แต่ด่านสองเป็นทางสุพจน์เลิศพลาพงศ์ที่ยังมาสกรีนไว้ได้เลยครับ
สกิดต่อมาครับสรายุทธไม่ผ่าน แล้วจะสวนของนครปฐมลูกนี้เจอตัดฟาวเลยครับจะเล่นเร็วผู้ตัดสิน ยังไม่ให้เล่นเลยครับ
เป็นทางสรายุทธอยู่สืบเชื้อเลยครับตรงนี้ที่จับมา กุมไปบริเวณศีรษะครับแล้วตรงนี้โอ้โหเข้ากับสัญชัยแล้วมีเท้าสัญชัยเลยครับที่มาโดนศีรษะของทางสรายุทธจังหวะฟลอทูเลยครับ แล้วเหมือนจะเจอใบเหลืองไว้ด้วยเลยครับ ตรงนี้
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเลยครับคู่นี้ แล้วผู้ตัดสินคุณพงเทพรายพิมายเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ แต่นั้นว่านครปฐมก็เปิดบ้านเสมอกับทางอยุธยายูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ